ข้อดีของสปริงเกอร์แบบฝอยนะครับเพื่อนๆ มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถบังคับให้น้ำไปในทิศทางไหนก็ได้นะครับ ถ้าเราอยากให้ฝอยของน้ำพุ่งตรงไปที่ต้นทุเรียนโดยตรง เราก็ขยับหัวสปริงเกอร์นะครับ บังคับให้ทิศทางของน้ำมุ่งไปหาต้นทุเรียนโดยตรงได้นะครับ หรือถ้าเกิดเราอยากให้น้ำมันแผ่ออกทุกทิศทุกทาง เราก็ขยับหัวสปริงเกอร์นิดเดียวครับเพื่อนๆ มันก็แผ่ออกทุกทิศทุกทางครับ นี่เป็นข้อดีของหัวสปริงเกอร์แบบฝอยนะครับเพื่อนๆ